สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังสิมาถ่ายพาตะเว็นตกดินเนาะ ตกอีกแล้ว แต่ว่าแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะ มันแต่ละมื้อบ่คือกันเด้ บ่แม่นว่าแบบเดียวกันทุกมื้อเด้ แต่ละมื้อ โอ้ย หินคือหลายแท้พี่น้อง หินหลายหลาย หลายแฮง หลายแฮง ข้อยก็งึดคือกัน ข้อยงึด ข้อยงึด งึดบ่ งึดบ่ หลายแฮงพี่น้อง เห็นบ่ หินมา หินมา หินมาหลาย นั่นละ เพราะว่าหินหลาย แต่อากาศดีๆ อากาศเริ่มจะดีแล้ว เพราะว่าหยังละหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่า 5 โมงกว่านี่ล่ะ ข้อยก็เลยมาเฮ็ดสวนข้อย เฮ็ดสวนแล้วข้อยก็เลยมาเห็นตะเว็นมันกำลัง ขี้ฟ้ากำลังพาดมาครึ่งหนึ่ง ก็เลยเห็นตะเว็น มีแต่แสงออกมานะ บ่เห็นตะเว็น ข้อยก็เลยสายให้เบิ่ง สายหนังกลางแปลงบ่ แต่เพิ่นว่านะ ก็นี่ละ เพราะว่าออกข้างนอกก็บ่ได้ มันโรคโควิด-19 เนาะ โควิด โควิด ข้อยน่ะว่าโรคห่าแหล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่มีโรคอิหยังดอก ห่า ห่าลง สมัยก่อนที่อีแม่อีพ่อ อีแม่กับอีพ่อน่ะเพิ่นว่า ห่าลง ตายกันเป็นกองกันเอเล่เอเล่ว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะ ข้อยก็เลย ไปไส บ่ได้ไปไส มันก็เป็นชีวิตที่ว่าต้องรู้จักเจ้าของหลายๆ เด้บาดพี่น้อง บ่แม่นว่า ออกไปไสก็บ่ได้ หาสู่หาสมาคมกับไผก็บ่ได้ บ่ได้มีผู้ใด ก็ต้องรักษาโตเจ้าของให้มันได้ ก็เฮ็ดงับอากาศไปอิหยังไปนะพี่น้อง เอาลมเข้าลมออกจากในโตเฮาในเข้าออกนะ เฮ็ดให้มันได้ พอมันได้แล้วก็เฮาก็สิมีแฮง มีแฮงต้านทาน มีแฮง มีแฮงเฮ็ดเวียกได้สำบาย บ่เมื่อย บ่ปวด บ่เพลีย บ่หยังซี้นะพี่น้อง มีแต่อยากเฮ็ดก็อยากเฮ็ดจั่งซี้นะ นี่ล่ะ มันก็คือเฮามีพลัง ร่างกายของเฮามันก็เบาบาง ถ้ามันเบาบางไป มันก็เฮ็ดหยังก็บ่ปวด บ่เมื่อย บ่เพลียเนาะพี่น้องเนาะ มันก็โล่งโปร่งสบายอิหยังซี้นะ นี่ล่ะก็คือการอยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ ท่านลุงลาวก็เคยบอกอยู่ว่า โลกคือเรา เราคือโลก ว่าซั่น เฮาอ้วนส่ำใดก็โลกก็ส่ำเฮานั่นล่ะ ถ้าเฮาจ่อยก็ส่ำเฮา อิหยังนะ ความหมายนะ ข้อยคิดว่า ถ้ามันหนัก มันก็หนักโลกจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิเป็นแนวนั้น ข้อยก็เลยว่า อุ้ย เอาคำของลาวมาคิดเบิ่ง มันก็คืออยู่เด้พี่น้อง คืออยู่ แต่ว่าเฮาบ่หนักบ่หยัง เฮาก็ไปไสมาไสได้ง่าย คล่องแคล่วว่องไวจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า นี่เนาะ ก็คือการใช้ชีวิตของคนเฮาคุมื้อนี้ บ่ต้องไป อิหยังมากมายดอกพี่น้องนะ ฮู้จักเจ้าของ ฮู้จักตัวเจ้าของหลายๆ ทุกอย่างก็ดี เฮ็ดหยังมันก็สำบายนะพี่น้อง เฮ็ดหยังมันก็บ่เมื่อย ว่าซั่นเถาะ สิจับหยังบายหยัง เสียท่าแต่มันค่ำไวซั่นตินี่ ข้อยว่าค่ำไวๆ เมื่อมันค่ำไวแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง พลังเฮาก็ยังหลายอยู่ เฮาก็ไปที่เข้าบ้านไป เฮาก็ไปจับนั่นบายนี่ เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ เฮาเมื่อยยามใดเฮาจั่งหยุด มันบ่หยุดก็บ่ต้องหยุดหัว มันก็เฮ็ดไปที่มันอยากเฮ็ดก็พามันเฮ็ดไป พามันเฮ็ดไป มันเมื่อยมันก็สิเซาเองตั๊ว ถ้ามันบ่เมื่อยมันก็สิเฮ็ดต่อไปแนวนั้นนะ นี่ล่ะก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของข้อย แต่ว่าของหมู่เจ้าสิเป็นจั่งใดข้อยบ่รู้นะ แต่ว่าของข้อยสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง แล้วข้อยก็เอนจอยกับข้อยใช้ชีวิตคุมื้อนี้ บางเทื่ออย่าลืมเด้อว่า ถ้าเฮาอยู่กับธรรมชาตินั่น สิอยู่ไสก็อยู่ได้ธรรมชาติพี่น้อง บ่ต้องจำเป็นว่าต้องอยู่ท่งไฮ่ท่งในท่งนา อยู่ในหมอกในเมืองก็อยู่ได้ ถ้าเฮาฮู้จักโตเฮาเองหลายๆ นะ ถ้าเฮาฮู้จักโตเฮาหลายๆ แต่นอกจากจะว่าเฮาบ่ฮู้จักโตของเฮาเอง อยู่ไสมันก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนเฮาฮู้จักโตเจ้าของแล้ว อยู่ไสก็สบาย บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย เพราะว่า หิวก็กิน ง่วงก็นอน ร้อนก็อาบน้ำ ตายก็เผา บ่เผาก็ฝัง บ่ฝังก็ดอง ผ่านตัวลุงหงอกเด้นี่ลาวเว้าเนาะ ลาวบอกว่าท่านลุง ลาวค่อยฮ้องท่านลุง ถ้าบ่ค่อยว่าท่านลุง หมู่เจ้าก็สิบ่ฮู้ ข้อยก็ว่าลุงหงอกเนาะ นั่นล่ะ สำหรับโตข้อยนั่นว่าท่านลุงอย่างเดียว นั่นล่ะ ก็เอาแบบคือข้อยเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปใช้เบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันดีกะเข้าไปเบิ่งท่าน ศูนย์วิจัยเพื่อสุขภาพบ่ หรือว่าหยัง ศูนย์วิจัยเพื่อสุขภาพ ลุงหงอกเพื่อสุขภาพ อีหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง กดเข้าไปแล้วก็เจอเองดอก กดชื่อว่าลุงหงอกก็มันก็ขึ้นนั่นล่ะพี่น้อง มันบ่ได้มีอีหยังหลายดอก ขึ้นแล้ว นั่นล่ะ นี่ก็คือการใช้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตนี่ล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง สงสัยสิเอาไว้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามักไลค์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย see you bye.